อยู่กับรถแล้วมันมีความสุขนะครับบางทีมีความสุขมากกว่าอยู่กับเมีย อยู่กับรถแล้วมันมีความสุขนะครับบางทีมีความสุขมากกว่าอยู่กับเมีย อยู่บ้านนะครับเห็นรถเจ้าม้าเซ็กเทาอย่างนี้นะครับสภาพนะครับ17-18 ปีอย่างนี้นะครับผมก็ดูแลนะครับรถออฟโรดนี่เป็นอะไรที่ ถ้าสีมันสวยนะครับรถมันอาจจะมากปีหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าขับแล้วสีมันยังสวยอยู่นะครับผมว่ามันก็เด่นนะครับสะดุดตาแล้วก็อาจจะมีคนนิยมเราด้วยนะว่าโอ้โหดูแลรถอย่างดีนะครับ สีดีรถดีไปในป่าไปออฟโรดได้ดีนะครับเวลามุมภาพถ่ายแล้วออกมานี่ครับมันก็สวยงามนะครับ อ๋อนะครับบก.มีเสื้อนะครับนี่นะครับเสื้อออฟโรดนะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นเวอร์ชัน2นะครับหน่วยลาดตระเวนนะครับ 4x4 ออฟโรดประเทศไทยนะครับสกรีน2ด้านนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ไหล่ขวาด้วยนะครับถ้าสนใจก็ อุดหนุนกันมาครับตัวละ299 บาทเท่านั้นครับมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น 4x4 เขียวขี้ม้านะครับมี2รุ่นนะครับตอนนี้นะครับที่ออกมานะครับ การเล่นรถยนต์ออฟโรดเนี่ยนะครับ แม้จะเป็นรถที่มากปีนะครับแต่ถ้าดูแลดีเนี่ยนะครับเวลามุมภาพถ่ายเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับโซเชียลเนี่ยนะครับมันก็จะได้เห็นมุมภาพถ่ายรูปรถ นะครับผมเองก็เป็นคนที่บ้ารูปถ่ายแล้วก็บ้าคลิปเกี่ยวกับพวกรถยนต์ออฟโรดเวลาไปลุยป่าตรงไหนมานะครับบางทีคนไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับถ่ายแต่รถเป็นหลักนะครับถ่ายแต่รถเป็นหลักเราเห็นรถมันวิ่งมาบนทางสวยๆฉากสวยๆนะครับเราก็จะเอารถไปทาบเส้นทางไปทาบภาพไปทาบรอยล้อนะครับเห็นแล้วมันมีความสุขนะครับบางทีลืมตัวยังไปบอกว่า1 2 3 4อ้าวลืมไปมันเป็นรถยนต์มันไม่ต้องมี action ท่านะครับบางทีมุมการถ่ายรูปรถนะครับมันมีหลายมุมนะครับถ้าให้สวยๆนะครับท่านต้องเฉียงมุมรถนิดนึงนะครับให้เห็นด้านข้างบ้างนะครับถ้าเห็นหน้าอย่างนี้นะครับมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ท่านต้องแบะรถอย่างนี้นิดนึง นะครับ ให้ดีก็หักล้อนิดนึงจะได้เห็นล้อแม็กนะครับสวยๆของท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับขัดสีให้สวยๆเงาๆนะครับเวลามุมภาพถ่ายมามันก็สวยงามนะครับ เส้นทางออฟโรดนะครับมันก็มีหลายระดับนะครับหลายระดับนะครับระดับที่ ชิลๆนะครับ เส้นทางกว้างๆสวยๆ ไม่ต้อง adventure มากนะครับ ไม่ต้องลุยมากนะครับ เน้นภาพถ่ายสวยๆอย่างเช่นทุ่งแสลงหลวงเนี่ยไป อะไรนะ ป่าสนนะครับ นางพญาเมืองเลนเนี่ยนะครับ ทางสวยนะครับ เสียดายนะครับ ตอนนี้โควิดนะครับ มันทำให้ ปิดไปนะครับ ไม่งั้นจะได้เส้นทางตัว S ผมเป็นคนชอบเส้นทางตัว S นะครับ สวยๆ แต่บางเส้นทางนะครับ มันก็โหดเกินอย่างนี้ครับเนี่ยครับ เห็นไหมเป็นริ้วรอยหมดเลยนะครับ รอยต้นไม้ บางทีมันก็มีพลาดพลั้งบ้างนะครับ เขาเรียกว่านักรบย่อมต้องมีบาดแผลนะครับ ผมเองก็ขัดเคลือบเองนะครับ นี่ก็ซื้อเครื่องขัดมา ซื้อที่ไหนไม่ได้ขายนะครับ ก็ซื้อที่ ในเน็ตนะครับ เดี๋ยวนี้อะไรก็เน็ตนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ขัดเคลือบเองล้างเองนะครับ เพราะว่าเวลาไปลุยออฟโรดมานะครับ ผมโชคดีนะครับ บ้านผมเป็นบ้านนอกนะครับ มีพื้นที่ล้างรถเองได้ฉีดเองได้นะครับ ไม่งั้นโคลนต่างๆนะครับ ถ้าอยู่หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมันจะลำบากล้างในบ้านนะครับ แต่น้ำมันจะไปเศษดินเศษอะไรมันจะไปตันท่อนะครับ ก็อยู่บ้านนะครับ ก็ล้างเองนะครับ ขัดเคลือบเองนะครับ สบายใจนะครับ อยู่กับรถแล้วมันมีความสุขนะครับ บางทีมีความสุขมากกว่าอยู่กับเมีย ขัดไปคุยไปนะครับ คันนี้นะครับ เจ้าม้าเซ็กเทาคันนี้เป็น sport rider นี่ครับ เครื่อง D4D 3000 Common Rail นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ก่อนหน้านี้ของมันก็เป็นรุ่น 1KZ นะครับ ก่อน 1KZ ก็เป็น 5L นะครับ ของผมเป็นรุ่นสุดท้าย รหัสเครื่องเดียวกับ Vigo นะครับ 1KD แต่ว่าเป็น 1KD ที่มีแค่ 125 แรงม้าเท่านั้นนะครับ ถามว่าพอไหมไม่พอหรอกนะครับ ผมซื้อมา 300,000 นะครับ ตกแต่งไปอีกนะครับ ก็แสนกว่าบาท 200,000 แหละนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับรถรุ่นนี้ก็ยังซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 250,000 260,000 นะครับ เดิมๆนะครับ ผมว่าราคายังดีนะ ผมซื้อมา 300,000 ปัจจุบันขับมา 6 ปีนะครับ 7 ปีคันนี้นะครับ ตอนซื้อมือ 2 มานะครับ ผมว่าราคามันตกไปแค่ 50,000 นี่ผมว่ารับได้นะ ผมว่าเป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับ ถ้าคุณจะซื้อรุ่นนี้มาเล่นนะครับ แต่มันมีวิธีนะ มันมีวิธีนะครับ เดิมๆก็ยังไม่พอหรอกนะครับ ผมก็ต้องมีการปรุงแต่งบ้าง อย่างผมนี่รถเก่านะครับ รถมากปีนะครับ อาวุธเฟืองท้ายที่มีมาให้เนี่ย limited slip มันไม่พอแล้วครับ limited slip นะครับ ผมก็มีการเสริมนะครับ ปัจจุบันนี้ครบนะครับ diff lock หน้า diff lock หลังนะครับ กล่อง ECU นะครับ Super 4 เป็นรุ่นแรกครับ ตัดต่อสายไฟนะครับ กล่องคันเร่งไฟฟ้า ECU Shop นะครับ Smart Gauge ECU Shop นะครับ น้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับ ช่วงล่าง Iron Man หมดนะครับ โช้ค 2 ต้นแหนบ นะครับด้านหลังตรงเตง torsion bar ใช้มา 6-7 ปีนะครับไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับไม่เคยมีปัญหานะครับ ไม่มีคำว่าแตกไม่มีคำว่ารั่วไม่มีคำว่าซึมนะครับไม่มีคราบน้ำมันย้อยนะครับอันนี้คือสมรรถนะที่ผมบอกตรงๆว่า ชื่นชอบมันจริงๆครับ รอยนี้ยังไม่ค่อยออกนะครับ บางครั้งก็ ต้องมีการล้างและขัดก่อนนะครับบางทีไปเจอพวกยางมะม่วงอะไรพวกนี้ครับนะครับเวลาผมขัดผมก็ขัดหมดนะกระจกพวกนี้ผมก็ขัดนะครับนี่ครับ ให้โครเมียมมันเงานะครับแวววับนะครับกระจกพวกนี้ก็ขัดนะครับขัดเพื่อให้อะไรครับเวลาฝนตกนะครับหยดน้ำมันจะได้แยกออกนะครับ คันนี้นะครับ สีทองนี่รอยถลอกปอกเปิกนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็พูดตรงๆครับรอยถ้าดูกันดีๆก็ไม่ค่อยเป็นหรอกครับแต่ถึงสถานการณ์บางจุดเนี่ยนะครับออฟโรดในป่าเนี่ยมันก็ต้องแลกนะครับต้องการแลกกับบางจุดนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเรา ไม่ตกเหวอย่างเช่นตรงนี้เป็นเหลี่ยมบังคับเนี่ยผมอาจจะโดนกิ่งไม้ตรงนี้แต่ก็ไม่ต้องไปชิดเหวมากนะครับมันทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะ รอดปลอดภัยกลับบ้านได้นะครับรถเป็นรอยนิดหน่อยช่างมันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดผมหลบไปกิ่งไม้ตรงนี้หลบไปหรือหลบผนังดินตรงนี้นะครับผมอาจจะไปเจอศึกใหญ่กว่านั่นคือตกเหวนะครับเพราะฉะนั้นขับออฟโรดถึงเวลาต้องตัดสินใจต้องแลกก็ต้องแลกนะครับ เวลาขัดนะครับอย่างนี้ครับผมก็จะดูนะครับแหมชอบมากเวลาลูบแล้วมันเนียนนุ่มนะครับมันละมุนไปหมดนะครับแหมมันรู้สึกว่าขับแล้วมัน คุณเคยเป็นไหมขับแล้วแบบถ้ารถสกปรกเนี่ยขับไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับบางทีเราก็กลับมาจากป่าเราก็มาขัดมาเช็ดนะครับยิ่งอยู่บ้านด้วยนะครับช่วงนี้โควิดนะครับก็ เที่ยวเสร็จก็มาเช็ดมาขัดมาล้างนะครับ ทะลวงเข้าไปทุกจุดนะครับของรถยนต์นะครับเพื่อให้มันสะอาดนะครับจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ รถวันนี้นะครับไม่ต้องไปซื้อรถใหม่ก็ได้นะครับถ้าคุณมีรถเดิมนะครับรถแบบนี้นะครับคุณซื้อ โฟร์วินอย่างนี้คันหนึ่งแล้วคุณก็ซื้อรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับรถเก๋งคุณอาจจะใช้ป้ายแดงก็ได้นะครับหรือรถเก๋งคุณจะซื้อมือสองก็ได้ก็ประหยัดนะครับแล้วก็ เอาไว้ใช้ในการท่องเที่ยวในทริปพอนะครับ สีรถยนต์เนี่ยนะครับพวกสีบอลเงินนะครับบอลทองนะครับ ดูแลง่ายนะครับสีขาวดูแลง่ายพวกสีแม่สีเด่นๆอย่างสีดำเนี่ยนะครับ สีแดงอย่างล็อกโคผมเนี่ยนะโอ้โหโทษทีนะดูแลยากมากและขัดนี่นะบางทีก็เป็นแวววาวกับไอ้พวกนี้นะครับถ้าซื้อคันต่อไปนะครับคุณลองซื้อถ้าคุณไม่ชอบแม่สีนะคุณเล่นสีประเภทบอลทองบอลเงินสีขาวผมว่าดูแลง่ายยิ่งสีบอลเงินด้วยนะดูแลง่ายมากๆเลยนะครับเวลาขัดอะไรต่างๆก็ไม่มีเป็นดวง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 นะครับเดี๋ยวนี้เครื่องพวกนี้ก็ 300-400 บาทนะครับหาซื้อได้ตามเน็ตทั่วๆไปนะครับ ขัดได้เรื่อยๆนะครับงานไม่รีบงานละเอียดครับอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวันนะครับ แล้วพวกนี้อะไหล่นะครับเวลาคุณเล่นออฟโรดเนี่ยนะครับผมก็ไม่อยากบอกหรอกครับว่ายี่ห้อไหนดีกว่ากันนะครับบางคนบอกว่ายี่ห้อนั้นดีกว่ายี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้ดีกว่ายี่ห้อนั้นนะครับมันอยู่ที่ตรงไหนไหมครับ เวลาคุณไอเนี้ยคุณแตก คุณเดินอะไรตัวเนี้ย แล้วไปร้านอะไหล่นะครับพอไปร้านอะไหล่เขาบอกไม่มีแต่ถ้ายี่ห้อบางยี่ห้อมีอะไรเขาก็มีอะไรเขาก็มีบางยี่ห้อบอกโอ้โหส่ายหัวเดินเข้าไป5ร้านค้าไม่ต้อง5ร้านหรอก3ร้านค้า อาเจกอาแปะที่ขายร้านอะไรเขาส่ายหัวกันบนนี้เราก็หัวใจ ลงไปตะตุ่มแล้วนะครับนั่นแหละครับคือเวลาเล่นรถผมก็ บอกตรงรถที่ผมก็ชอบอยู่หลายยี่ห้อแต่เวลาผมซื้อผมก็ซื้อยี่ห้อตลาดที่สุดนะครับของแต่งก็หาง่ายนะครับกันชนเหล็กก็หาง่ายกันชนเหล็กหลังก็มีไม่ใช่อะไรอะไรอะไรก็ไม่มีที่สำคัญเวลาขายต่อนะครับเวลาขายต่อคุณเคยเจอไหม นะบางคนเขาตีราคาให้เราเฮ้ยนี่รถนะไม่ใช่เกวียนนะครับเฮ้ยนี่รถนะไม่ใช่รถเข็นผักนะครับ ให้ราคาซะโอ้โหชนิดที่ว่าน้ำตาร่วงอ่ะนะครับถึงเวลาตอนนั้นอ่ะคุณอาจจะบอกว่าโอ้ยไม่คิดขายหรอกไม่คิดขายหรอกเชื่อผมเหอะเจอมาเยอะแล้วนะครับพอขายจริงอ่ะเขาตีเป็นเศษซากนะสมมุติว่าคันนี้ผมขายได้ 250,000 นะครับ 250,000 บางยี่ห้อเขาอาจจะตีให้ 90,000 น้ำตาเช็ดหัวเข่าเลยครับผมนะครับ การเล่นโฟร์วินนะครับสำหรับผมเนี่ยนะครับ ผมถือว่ามันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับที่มีความสุขนะครับได้ปลีกวิเวกไปตามธรรมชาตินะครับตามเส้นทางนะครับออฟโรดในป่ายิ่งผมนี่โชคดีนะครับเป็นคนเชียงใหม่นะครับบ้านอยู่ในเชียงใหม่นะครับขับแป๊บเดียวนะครับ15 นาทีก็ถึงป่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่ได้อยู่ ถึงขั้นหลังเขาป่าเขาอะไรนะครับเพียงว่าเชียงใหม่เนี่ยนะครับตัวเมืองกับธรรมชาติเนี่ยมันใกล้ชิดกันนะครับทำให้ ผมมีความสุขวันไหนเครียดๆก็ไปขับรถเล่นนะครับไปเลาะดอยริมดอยนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องทางเลียบเหวเนี่ยผมก็ชินพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่าเราขับบนเส้นทางนะครับแบบนี้มานานนะครับแต่ก็ยังคงไม่เก่งเท่ากับ เราชาวเขาที่เขาขนพืชผลทางการเกษตรขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็เวลาผมเจอใครนะครับผมก็จะบอกนะครับว่าชีวิตหลังเกษียณนะครับมีโฟวินสักคันเถอะนะครับมีสักคันหนึ่งถ้าคุณเลือกซื้อโฟวินป้ายแดงได้นะครับคุณซื้อเลยนะครับเงินคุณถึงคุณซื้อเลยนะครับคุณจะซื้อกระบะหรือ PPV ก็แล้วแต่คุณนะครับเน้นกระบะก็ได้นะครับประมาณรถประมาณ1.1 ล้าน 1.2 ล้านนะครับเลือกเกียร์ออโต้นะครับแต่ถ้างบประมาณไม่ถึงนะครับผมก็ไม่รู้จะเชียร์อะไรนะครับลองพิจารณาดูเจ้า ไอ้ sport rider ดูนะครับเดี๋ยวนี้ราคาก็ไม่ได้สูงมากแล้วนะครับ 200,000 กว่าบาท นะครับซื้อมาก็ มาบำรุงดีๆนะครับบำรุงดีๆนี้บอกตรงว่า แน่นอนละครับมันต้องมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเต็นท์ที่ขายหรือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาหมกเม็ดอะไรนะครับเราเปลี่ยนของเหลวหมดดีที่สุดนะครับก่อนจะไปออกป่าคุณวิ่งในเมืองก่อนคุณซื้อมือสองมาเสร็จนะคุณเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆทุกอย่างน้ำมันเฟืองท้ายหน้าน้ำมันเฟืองท้ายหลังน้ำมันเกียร์หลักน้ำมันเกียร์ slow นะครับน้ำมันเบรกน้ำมัน power นะครับคุณไล่เปลี่ยนให้หมดน้ำในหม้อน้ำคุณไล่เปลี่ยนให้หมดนะครับ แล้วคุณดูนะครับว่ารถคุณเนี่ยสามารถ วิ่ง ออกต่างจังหวัดได้ไหมนะครับลองวนดูก่อนวิ่งระยะทางยาวๆทางเรียบดูก่อนนะครับเพราะว่าปัญหามันอาจจะมีซ่อนเร้นมาอยู่นะครับตอนที่คนเดิมที่เขาขายรถเขาไม่บอกคุณนะครับแล้วถ้าบำรุงดีๆนะครับคุณใช้ยาวนะครับผมไม่ได้บอกให้คุณใช้ออฟโรดในชีวิตประจำวันนะครับคุณซื้อรถเก๋งคันเล็กๆก็ได้แสนกว่าบาทก็ได้นะครับหรือจะซื้อป้ายแดงรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับ คือคุณซื้อคันนี้คันหนึ่งแล้วรถเก๋งป้ายแดงอีกคันหนึ่งก็จบคันนี้ก็นานๆใช้ทีนะครับเดือนละครั้ง อาทิตย์ละครั้งนะครับก็แล้วแต่สไตล์คุณนะครับ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งหรือถ้าคุณงบประมาณเพียงพอชีวิตหลังเกษียณมีแล้วไม่ต้องการจะมาต้องมาถึงขั้นซ่อมบำรุงดูแลมันจำไว้นะครับรถเก่าเราต้องดูแลมันรถใหม่มันดูแลเรานะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ผมต้องดูแลมันนะครับ ตับไตไส้พุงนะครับไส้องไส้อ่อนสายท่อนงท่อน้ำนะครับนู่นนี่นั่นผมต้องดูแลหมดไม่งั้นนี่มันจะเลี่ยงกลางป่านะครับแล้วผมก็ไม่เล่นนะครับออฟโรด ไม่ใช่ว่าไม่เล่นหนักผมไปทางที่เรียกว่าหนักแต่นะครับผมจะรู้นะครับผมเสริมอาวุธนะครับ diff lock นะครับผมไม่มี แบบ จะเห็นบุคลิกภาพผมกระแทกกระแทกเนินไม่มีแล้วผมเล่นอาวุธอย่างเดียวนะครับยิง diff lock หน้ายิง diff lock หลังนะครับ3 ครั้ง4 ครั้งไม่ขึ้นผมชัก winch เลยนะครับผมมีทั้ง winch หน้าแล้วก็ winch หลังนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้125แรงม้าตามเบอร์ชัวร์นะครับแต่ผมไป dyno มานะครับแล้วก็ remap ใหม่ก็คือ140แรงม้า4ล้อลงพื้นนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ ทุกวันนี้ใช้คันนี้แล้วก็ขับสนุกนะครับแต่จุดเสียมันก็มีนะครับเฟืองมัน 3.7 นะครับขึ้น ลงเขาเร็วไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเบรกคุณจะต้องดีๆนะครับผมก็ใช้ผ้าเบรกอันนี้ของกูไก่นะครับ ยังไม่มีบุบนะครับ มีแต่ริ้วรอยนะครับบางทีก็ขัดไม่ออกก็ต้องทำใจครับ แลกกับประสบการณ์ในการท่องเที่ยวนะครับอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็อุดหนุนเสื้อมานะครับใส่แล้วมีเอกลักษณ์นะครับของผมน้ำหนักประมาณ90ตอนนี้ลดมาเหลือ87แล้วนะครับ87นะครับ87กิโลนะครับ ก็ใส่เบอร์ XL ใส่แล้วมันจะสลิมสลิมนิดๆนะครับถ้าคุณอยากจะใส่สบายๆก็ต้อง 2XL นะครับตัวละ299 บาทนะครับไม่เหมือนใครนะครับเป็นเสื้อที่ผมทำมาเองนะครับ แล้วก็ขายเองนะครับนี่ครับ มีสกรีนที่ไหล่ขวาด้วยนะครับ299 บาทนะครับสนใจก็เดี๋ยวนี้นะครับสั่งซื้อเดี๋ยวส่งทางขนส่งให้นะครับสบายนะครับยังไงก็ฝากอุดหนุนกันมาครับผม สนับสนุนโดย Nitto Header Turbo เร็วแรงไร้ขีดจำกัดสนใจติดต่อร้านท่อไอเสียใกล้บ้านคุณหรือโทร 028925991 Nitto Header Turbo